อ่ะครับตอนนี้เราก็มาแวะเติมน้ำมันนะครับเป็นในส่วนของเกรดพรีเมียมนะครับของดีเซลนะครับสำหรับ รถ MU-X คันนี้นะฮะที่ผมเติมไปน่าจะประมาณสามส่วนสี่นะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ บาทนะครับ จะอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดลิตรเนาะตัวนี้นะครับสามสิบเจ็ดลิตรตัวนี้นะเห็นไหม เดี๋ยวเราจะลองมาจับระยะทางดูนะครับว่า ระยะทางไปสมุทรปราการนะครับลพบุรีแล้วก็ทริปทั้งทริปเลยเนี่ย ระยะทางกี่กิโลแล้วอัตราสิ้นเปลืองประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะลอง set up ใหม่นะตรงนี้เลย นี่นะ set up นะครับตรงนี้นะฮะ เป็นศูนย์นะ นี่นะครับ นะฮะทริป A ศูนย์แล้วนะโอเคไปเดี๋ยวเราไปกันครับ ลพบุรีครับผม เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ครับตอนนี้เราก็มาถึงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับก็หลังจากเดินทางมาจากเต็นท์เรานะครับมาที่นี่ก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะครับประมาณนี้นะครับบวกลบนิดหน่อยก็ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ฮะผมว่าขับสบายมากนะครับในส่วนของตัว MU-X นะฮะเป็น ISUZU MU X หนึ่งจุดเก้า นะครับเป็นตัว Blue Power เนาะตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ ต้องบอกจุดเด่นของรุ่นนี้คือเครื่องเสียงครับโหแบบ surround ดีมากขี่ครับค่อนข้างนุ่มนวลนะครับทัศนวิสัยในการขับขี่ดีมากนะครับคือประหยัดน้ำมันโคตรๆอ่ะคือผมวิ่งมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรเนี่ย ลดไปแค่ขีดเดียวเองจากทั้งหมดมีประมาณยี่สิบขีดครับ <laughs> หมดไปขีดประหยัดน้ำมันจริงๆนะครับแล้วบอกว่า ครบเครื่องจริงๆสำหรับคันนี้นะครับเจ้า MU-X นะเป็นรถครอบครัวรถหนึ่งหน้า หาไว้ขับที่สำคัญตัวนี้ไมล์ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเองไมล์น้อยมากครับไมล์น้อยคือเหมือนได้มือหนึ่งมาเลยนะคันนี้สุดยอดจริงๆครับนะครับ ไปถึงแล้วข้างหน้า โอ้แดดแรงครับผมนะฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่เขื่อนป่าสักกันนะครับแต่ก่อนจะเข้าไปที่เขื่อนเนาะเดี๋ยวขอมาแวะทานกาแฟก่อนนะครับที่ร้านนี้ครับบ้านกล้วยไข่นะฮะซึ่งต้องบอกว่าที่นี่เป็นร้านที่ค่อนข้างแหวกแนวนี่มีวัวด้วยนะฮะคือตรงนี้จะมี activity ค่อนข้างเยอะนะครับจะมีส่วนของวัวนะครับแล้วก็มีส่วนของกระต่ายต่างๆนะครับมีส่วนของสวนสัตว์เล็กๆน้อยๆเนาะแล้วก็แล้วก็มาเที่ยวทุ่งทานตะวันนะครับผมในทางกลับกันคือคุณพ่อคุณแม่ก็นี่ฮะทานกาแฟทานอาหารชิลๆนะครับตรงนี้ ต้องบอกกันว่าสวยงามมากสวยงามมากนะครับและตลอดระยะทางที่เราเดินทางจากสมุทรปราการนะครับมาที่ลพบุรีที่นี่นะฮะระยะทางหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลนะครับ ต้องบอกก่อนว่าโอ้โหขับดีมากเจ้าคันนี้อ๋อทางไกลค่อนข้างนุ่มนวลนะฮะแล้วก็อัตราเร่งก็อาจจะมีอืดนิดหน่อยนะครับตัวได้ทันใจตอบสองต่อตัวละมากนะครับที่สำคัญคือเบาะนุ่มมากนะตัวนี้เบาะนุ่มมากครับเจ้า MU-X คันนี้นะฮะ MU-X ปีสองพันยี่สิบคันนี้ครับ สวยมากตอบโจทย์มากและปะ ได้เวลาแล้วไปกินกาแฟ ไปดูวัวไปดูกระต่ายและไปดูทุ่งทานตะวันกันดีกว่ากับผมบัส NBP ครับ ครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในร้านกล้วยไข่คาเฟ่นะครับ ต้องบอกก่อนว่าเป็นร้านที่ ใช้คำว่าลงทุนดีกว่ากล้าลงทุนเนาะก็จะมีในส่วนของโซนเด็กๆนะครับก็คือมีโซนของ สัตว์ คือน้องวัวกระต่ายนะครับแล้วก็จะมีโซนถ่ายภาพสวยๆก็คือโซนทุ่งทอทานตะวันนะครับต้องต้องบอกกันว่า ชอบมากเลยนะครับซึ่ง โซนนั้นเนี่ยจะเสียค่าเข้าอยู่ที่คนละยี่สิบบาทนะครับซึ่งก็ผมว่ามันไม่แพงนะไม่แพงเลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้ครับที่ผมมานั่งตรงนี้เนี่ยคือโซนคาเฟ่นะครับจะมีโซนของ indoor เป็นห้องแอร์แล้วก็ outdoor คือตรงนี้ที่เป็นสวนเป็น terrace ออกนะครับแล้วก็จะมีตกแต่งด้วยสีเหลืองแล้วก็ก่อนกลับนะครับก็จะมีในส่วนของร้านของฝากครับทางด้านหน้ามา เรามาเข้าเรื่องนี้ดีกว่ามาชิมในส่วนของเครื่องดื่มนะครับเขาบอกว่าที่เนี่ย กล้วยไข่ก็บอกแล้วว่าชื่อกล้วยไข่ เมนูต้องเป็นกล้วยกล้วยครับ เมนูแรกที่เขาแนะนำให้ผมนะทานเลยคือนี่ครับกล้วยปั่นกล้วยหอมปั่นครับ เขาบอกว่าต้องมานะคุณมาที่นี่ต้องสั่งให้ได้นะจะต้องลองชิมดูนิดนึงว่า ไอ้เจ้าเมนูเนี้ย จะอร่อยสมคำล่ำลือกับที่เขาแจ้งหรือเปล่านะครับมาดูนะ เฮ้ยกล้วยหอมอ่ะหอมดิแล้วก็ใช้คาราเมลอ่ะ อร่อยครับอร่อยจริงๆแล้วก็ รสชาติเขาจะแบบ กำลังดีมากเมนูนี้กล้วยหอมปั่นนะครับ มาสายกาแฟครับเพราะว่าเรา รีวิวเรื่องกาแฟเป็นหลักใช่ไหม เลมอนเอสเปรสโซ่ ตัวนี้เลย อ่ะผมขอดูนะเขาจะแยกชั้น layer อย่างชัดเจนนะครับในส่วนของน้ำมะนาวคือเลมอนแล้วก็เอสเปรสโซ่ส่วนของกาแฟนะครับนี่ครับ สวยป่ะ มาชิมเลยดีกว่านะครับว่าเอสเปรสโซ่ เลมอนเอสเปรสโซ่รสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ โหดิ อือหือตัวของกาแฟเนี่ยเน้นตัวของ body คือคั่วเข้มนะครับตัดกับตัวเลมอนซึ่งออกรสชาติ freshy คือเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนะครับ มาต้องลองนะครับ บ้านกล้วยไข่นะครับ อืม หอมเลยอ่ะหอมมากหอมมาก ไม่ได้มีแค่เครื่องดื่มนะที่นี่เขาบอกว่า มีนี่ครับมีของทานเล่นก็คือกล้วยหอมทอด แล้วก็หมูสเต๊ะเขาบอกหมูสเต๊ะที่เนี่ย ไม่เหมือนที่อื่นเพราะน้ำซอสน้ำจิ้มของหมูสเต๊ะทำเอง เลยของสูตรของที่ร้านนะครับซึ่งต้องบอกว่า จะอร่อยแบบไหนจะเด็ดยังไงเดี๋ยวเรารอพี่เขาเอามาให้เราทานนะครับนี่นะครับอันนี้นะฮะก็เป็นหมูสเต๊ะนะครับนี่ อ่านี่กล้วยหอมทอดนะครับสองส่วนนี้นะครับต้องบอกกันว่า ผมจะขอตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับของกล้วยหอมทอดนะครับ โอ้ดิ อร่อยมาก อืม มา หมดจากของหวานนะ ผมขออนุญาตมาเป็นนี่เลยหมูสเต๊ะ นะครับ ตัวน้ำจิ้มสเต๊ะเขาเนี่ยเขาทำเองเห็นป่ะ ที่สำคัญนะผมบอกแล้วว่าที่เนี่ยราคาอาหารไม่แพงนะครับ อย่างในส่วนของเมนูกล้วยปั่นเนี่ย ห้าสิบหกสิบบาทเอง นี่ก็ห้าสิบบาทนะไม่แพงเลย นะครับผม เด็กๆต้องชอบผมก็ชอบนะ หอม บอกเลยครับคุณมาที่เขื่อนป่าสักคุณต้องแวะที่นี่เท่านั้นครับ ร้านกล้วยไข่คอฟฟี่ นะครับหลังจากที่เราทานกาแฟมานะครับแล้วก็นมกล้วยปั่นนมกล้วยหอมปั่นนะครับที่ร้านกล้วยแอนไข่นะครับ ตรงนี้เราก็มาทานอาหารก่อนก่อนจะเข้าไปเที่ยวข้างในเขื่อนนะครับชื่อร้านครัวกุ้งหลวงนะครับ ซึ่งร้านนี้มีเมนูเด็ดๆก็คือ กุ้งเผาครับ แล้วก็ปลาเผาฮะ ต้องบอกกันว่าถ้าใครมาที่นี่ต้องมาแวะร้านนี้เท่านั้นนะครับผมร้านครัวกุ้งหลวงครับไปผมพาไปชิมหิวมากแล้วนะครับ พี่ก็บอกว่าคือเป็นกุ้งเขื่อนนะครับของ เขื่อนป่าสักเลยตกได้มาเมื่อกี้เป็นกุ้งชาวบ้านนะครับดูนะดูหน้าเด็ก
การันตีความสด
แล้วมันสุดท้ายจะอยู่ในท้องเราอ่ะครับตอนนี้เราก็อาหารมานะครับมีเมนูที่แนะนำนะครับหลักๆเลยคือนี่ครับกุ้งครับผมเพราะชื่อร้านกุ้งหลวงนะฮะนี่ครับต้องบอกว่าเป็นกุ้งที่ชาวบ้านตกเบ็ดนะครับ มามาให้วันนี้เพื่อนโชคดีนะครับมาเจอพอดีเลยนะฮะกุ้ง ส่วนนี้ครับต่อมาคือเมนูที่แนะนำเหมือนกันคือพล่ากุ้ง เผานะครับปลาบูครับหากินยากมาก เนี่ยปลาบูนึ่งซีอิ๊วนะครับมาได้เวลาลุย เนี่ยฮะ
ตัวยังสด
นี่ครับ คือ
โชว์กล้อง
สดมาก ครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่เที่ยวสุดท้ายนะครับของการเดินทางครั้งนี้นะครับที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ต้องบอกก่อนว่า เป็นสถานที่ที่ ขับรถได้อย่าง สนุกและมีความสุขครับเพราะว่าอะไรเพราะโอ้โหตลอดทางบอกเลยผ่านทั้งเขานะผ่านทั้งต้นไม้ต่างๆสวยงามมากและ ต้องมากับเจ้าคันนี้ครับ ISUZU MU X ปี สองพันยี่สิบ นะครับผมนะฮะต้องบอกกันว่าทริปนี้ใช้คำว่าโหดมันฮาดีกว่านะครับระหว่างทางที่มาก็จะเจอฝนนะครับแล้วก็เจอแดดด้วยตอนนี้แดดออกแล้วโอ้โหเปรี้ยงเลยผ่านช่องเขาขาดนะครับแล้วก็ผ่านในส่วนของถนนซึ่งค่อนข้างที่จะสวยงามตลอดระยะทางที่ผ่านมานะครับผม โดยเจ้าคันนี้ผมมา test drive นะครับระยะทางประมาณนะครับประมาณนะหนึ่งร้อยแปดสิบกิโล ขับได้สนุกมากเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ถามว่าอืดไหมต้องบอกกันว่าอาจจะ มีอารมณ์อืดบ้างในบางครั้งนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วถือว่าขับแล้วสะดวกสบายและสนุกสนานมากครับคันนี้บอกเลยนะฮะผมตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทครับสำหรับปี ยี่สิบ นะครับคันนี้ แต่ถ้าคุณมาภายในสิ้นเดือนมีนาคมนี้นะครับผมลดให้เลยครับ เหลือ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทครับ อันนี้ฟรีดาวน์นะครับฟรีดาวน์ฟรีประกันจัดโอนนะฮะมีให้ลูกค้าทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาไม่มีแค่เฉพาะ MU-X นะเรามีรุ่นอื่นที่ให้ลูกค้าได้จับจองเลือกสรรนะ วันนี้ผมรีวิวคันนี้ครับ MU-X ปี สองพันยี่สิบ หนึ่งจุดเก้า Blue Power วันนี้ผมบาส เอ็น พี และเจ้าคันนี้ครับ MU-X ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ครับอ่าก็ตอนนี้เราก็มาถึงที่ NBP แล้วนะครับ วันนี้เดินทางอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตรนะครับก็ใช้ระยะเวลาเดินทางนะครับต่อทั้งทริปเลยนะ รวมกินด้วยก็ประมาณ ประมาณ เก้า ชั่วโมงครับนะที่เรา ไปท่องทริปด้วยกันในวันนี้นะครับที่เขื่อนปราสาทสุรสิทธิ์เนาะแล้วก็ไปร้านกาแฟแล้วก็ไปร้านอาหารนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เฉลี่ย วันนี้เติมน้ำมันไปเนาะ หนึ่งพันสามร้อย บาท ประมาณ สามสิบเจ็ด ลิตร เห็นไหมฮะ อ่าทริป A สี่ร้อย ประมาณนี้สี่ร้อยเจ็ด กิโลเมตรนะครับ อ่าระยะอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณทริป A สี่ร้อย กิโลเมตรนะครับอ่าเนี่ยประมาณนี้ครับก็อยู่ที่ประมาณอัตราเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสอง กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ลิตร ตัว Isuzu MU X หนึ่งจุดเก้า เป็น Blue Power ปี สองพันยี่สิบ ครับ ตัวนี้วิ่ง หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเอง ก็อย่าลืมนะครับ วันนี้ผมบาส เอ็น พี แล้วก็น้องๆทีมงานนะครับ ต้องขอ ลาแต่เพียงเท่านี้เนาะ ปิดทริปจากศูนย์แบบนะครับ NBP เรา รถดีบริการเยี่ยม ต้อง NBP ต้องคาร์นะครับผมสวัสดีครับ